ทำธุรกิจส่วนตัวหรือไงคะ
ใช่ค่ะก็ไปช่วยกันทำธุรกิจอะค่ะเพราะว่าเราก็มีลูกสองคนแล้ว <laughs> ค่ะใช่
ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ตอนนี้ขายค้าขายน้ำมันเชื้อเพลิงอะครับ ใช่ระหว่างประเทศ ใช่
ขยายธุรกิจ
ใช่ฮะเพราะว่าตอนนี้คือ ผลไม้มันจะมันมีฤดูแบบว่า ช่วงที่ออกเยอะแล้วก็ <coughs> ช่วงที่มันน้อยอะไรเงี้ยฮะ <coughs> ทำให้แบบว่า มันไม่ต่อเนื่องผมก็เลยไปขยายไปเกี่ยวกับธุรกิจเชื้อเพลิงครับ
แล้วนายช่วยดูยังไงบ้าง
ใช่
อะไรนะคะ
ช่วยดูยังไงบ้าง
ค่ะก็
อันนี้ช่วยดูลูกครับ
<laughs> ใช่ก็ดูแลลูกอย่างเดียวเลยค่ะตอนนี้ใช่ผม
คือหน้าที่หลักๆเราก็คือตอนนี้ดูแลลูก
ใช่ค่ะอย่างตอนทำผลไม้นายก็ไปช่วยพี่เขาด้วยแล้วก็เอาลูกไปช่วยกันด้วยค่ะแต่ว่าอย่างตอนนี้พอไม่ได้ทำผลไม้แล้วเราก็ อยู่บ้านเลี้ยงลูกเต็มเวลาเลยเนี่ยค่ะ
มีเวลาเยอะขึ้นนะฮะ
ใช่
ใช่
ค่ะ
แล้วเราทั้งคู่มีคิดถึงงานแสดงบ้างไหมคะแบบอยากกลับไปแสดงอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ย
โหหาเวลานิดนึง <laughs> ไม่มีเวลาเลยฮะแล้วก็คือถ้าว่างจริงๆอาจจะแบบ อาจจะ <coughs> อาจจะกลับไปละมั้งฮะเพราะว่าคิดถึงเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อย่างเราสองคนก็แบบพระเอกนางเอกมาก่อนมีติดต่อมาบ้างไหม
ไม่มีเลยนะช่วงนี้ไม่มีของผมไม่มีเลยครับเพราะว่า
คือเอาจริง ตอนนี้ไม่มีติดต่อมาแล้วแต่ว่าก่อนหน้านี้มีมาตลอดแต่ว่าเราปฏิเสธไปตลอดเลยเพราะว่าด้วยความที่มีลูกด้วยแล้วนายก็รู้สึกว่าช่วงเวลานี้มันเป็นแบบช่วงเวลาที่เราต้องอยู่กับเขาอะเพราะว่าเขากำลังจดจำพ่อกับแม่อะไรเงี้ยเขากำลังแบบลอกเลียนแบบพฤติกรรมอย่างเงี้ยเราก็อยากให้เขาเหมือนเราอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากมีเวลากับเขาเต็มที่แต่ว่าถ้าเป็นงานที่แบบรับเชิญหรือแบบถ่ายรายการหรืออะไรเงี้ยนายก็ยังพอรับได้อยู่บ้างค่ะใช่
ก็แสดงว่าถ้าติดต่อมาก็อาจจะได้รับแบบในช่วงสั้นๆหรืออะไรที่ถ่ายไม่ต้องหลายคิวมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถ้าใช้เวลาไม่เยอะอะไรเงี้ยนายก็อยากทำค่ะ
คิดถึงกันบ้างไหมงานแสดง
เอาจริงๆก็แอบคิดถึงนะคะเพราะว่ามันก็แบบถ่ายมาแบบเป็นสิบน่าจะเกือบ10 ปีได้ที่นายแบบเล่นละครเล่นหนังมาอะไรเงี้ยพอหยุดไปแบบหลายปีก็คิดถึงค่ะใช่
เป็น
ผมอะฮะ
คิดถึงเพื่อนเนาะ
คิดถึงเพื่อน
อืม
เห็นเพื่อนแต่ละคนแบบว่าก็แต่ก็มีลูกกันแล้วนะ
เออเพื่อนเราก็แบบเออ
หลายๆคนนี่เพื่อนผมก็แบบหลายคนก็แต่งงานกันหมดแล้วฮะใ
อืม แต่งงาน
แต่บางคนมีลูกเขาก็ยังกลับมาแสดงอยู่นะ
ช่
มีเรานั่นแหละหายไป
ใช่ใช่
เออมีเราอะหายไป
เลย
หายไปเลยเนาะ
เลย
คือ คือผมก็แบบไม่มีเวลาจริงๆฮะคือถามว่าถ้ามีเวลาถ้าแบบ settle หลายๆอย่างได้ก็อาจจะแบบกลับไปบ้างก็คงแบบว่าอาจจะไปหาแบบเพื่อนๆอะไรเงี้ยที่เขายังอยู่ในวงการกันอยู่อะไรเงี้ยฮะใช่แต่จริงๆก็มี พี่ที่แบบเป็นผู้กำกับแล้วก็ รุ่นพี่ที่แบบว่ารู้จักในวงการก็ทักมาฮะแต่ว่าแบบคือเขารู้อยู่แล้วว่าผมไม่ พักก่อนตอนนี้ใช่ก็เลยแบบไม่ได้คุยเรื่
ไม่ คือเราไม่ใช่จะออกไปออกจากวงการเลยใช่ไหมเราแค่พักก่อน
องถ่ายละครอะไรเงี้ย ใช่ฮะ เพราะว่าตอนนี้ลูกสองคนครับ
ใช่
อ่ะเป็นไงบ้างลูกตอนนี้เริ่มโต
ค่ะ ก็เขาก็วัยกำลังซนกำลังน่ารักเลยเราก็แบบว่าพอด้วยความที่มีสองคนนะคะเขาก็จะแบบเล่นกันอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออแบบ เขาน่ารักมากเลยแล้วเขาก็จะแบบว่ามีเรื่องเล่าที่โรงเรียนให้ฟังตลอดอะไรเงี้ยค่ะเราก็ติดเน็ตมากไปไหนไม่ได้เลยค่ะใช่
ติดแม่มากกว่าคุณพ่อ
เพราะว่าเขาทำงานพี่เป๊กเนี่ยจะทำงานทั้งวันเลยกว่าจะกลับมาลูกก็จะหลับไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่เราอะอยู่กับลูก24 ชั่วโมงเนาะเราก็จะรู้สึกว่าเออแบบ ก็เล่นกับเขาทั้งวันนะคะเขาก็ติดมากเวลาอย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ยที่ร้องไห้ลั่นทุ่งเลยอ่ะ
พัฒนาการเขาเป็นยังไงบ้างแต่ละ
ค่ะก็จริงๆพอมีน้องอะเนาะน้องก็จะแบบว่าพัฒนาการค่อนข้างไวมากเพราะว่าไม่ว่าพี่ทำอะไรเขาก็จะทำตามอย่างเขาจะเดินไวมากยังไม่ขวบนึงเลยประมาณแบบ10 เดือนก็เดินได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะแบบทานข้าวเก่งมากอย่างเงี้ยแบบไม่ต้องบังคับเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ เก่งมากค่ะทำได้ทุกอย่างเลย
มีใครฉายแววแบบ ในวงการอะไร
เป็นศิลปิน
ตาม
อย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย
พ่อแม่ไหม
อืม
มีศิลปินบ้างไหมแต่ก่อน
เท่าที่เห็นทั้งสองคนน่ะจะชอบสายดนตรีอะค่ะแบบว่าใช่อย่างพี่ชายเนี่ยจะชอบเล่นกีตาร์
ชอบร้องเพลง
อย่างน้องสาวเนี่ยชอบร้องเพลงแล้วก็ชอบร้องเพลงทั้งคู่เลยใช่ใช่ก็รู้สึกว่าเออแบบ อยากเห็นเขาร้องเพลงจริงๆอะค่ะก็เดี๋ยวว่าถ้าถึงวัยก็อาจจะพาไปเรียน
แสดงว่าฉายแววเหมือน พ่อแนทพี่แหนม
ใช่ค่ะก็น่าจะอยู่ทางสายเลือดนะพี่เบงเนาะใช
ใช่
่
พาไปโบสถ์ทุกอาทิตย์ไงก็เลย
ใช่เขาคือพอด้วยความที่เขาไปโบสถ์แล้วมันก็จะมีการนมัสการมีดนตรีทุกๆอาทิตย์เขาก็จะได้เห็นคอนเสิร์ตทุกอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะก็เลยจะชอบการร้องเพลงการเล่นกีตาร์หรือตีกลองหรือเล่นเปียโนอย่างเงี้ยเขาจะได้เห็นเครื่องดนตรีทุกชนิดเขาก็รู้สึกว่าอุ้ยมันเท่จังเลยอย่างเงี้ย
แล้ว moment เวลาแบบพี่แหลมเจอหลานๆนี้เป็นยังไงบ้างคะแบบน่ารักมุ้งมิ้งแค่ไหน
โอ้ยตลกมากอย่างแบบว่าเวลาคุณพ่อมาเที่ยวกรุงเทพทีอย่างเงี้ยหนูก็จะเอาลูกๆไปเจอแต่ความฮาคือเลม่าเขาจะชอบแกล้งตามากคือแบบตานั่งรถเข็นใช่ไหมเขาก็จะพยายามไปช่วยตาเข็นแล้วเขาก็จะเข็นอยู่ในห้างแบบเร็วอ่ะวิ่งอ่ะเด็กเด็ก5 4 5 ขวบอะค่ะวัยกำลังซนก็เข็นตาก็จะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะหล่นแล้วจะหล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตลกก็เป็นภาพแบบตลกดีค่ะแต่ว่า คนเล็กจะยังมีความกลัวอยู่เพราะว่าด้วยความที่ตาแบบผมยาวแล้วก็มีหนวดเงี้ยค่ะเขาจะมีกลัวๆนิดนึงใช่ค่ะ
ตอนนี้แนทอยู่ที่กรุงเทพเหรอหรืออะไรอยู่
แนทอยู่กรุงเทพค่ะแต่ว่าคุณพ่ออยู่พัทยาค่ะ ใช่
แล้วคุณพ่อมาหาบ่อยไหม
พ่อก็มาบ้างค่ะมานานๆมาทีค่ะเพราะว่าตอนนี้แกก็ไปไหนมาไหนค่อนข้างลำบากด้วยแล้วแกก็ติดบ้านมากค่ะใช่
อัปเดตหน่อยอาการพ่อดีขึ้นเหมือนดีขึ้นนะ
อย่างอาการคุณพ่อเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะทานข้าวทุกอย่างแบบดีเลยด้วยความที่ได้คุณแม่ทำอาหารโปรดให้กินทุกมื้ออย่างเงี้ยค่ะแกก็แบบอ้วนขึ้นเรื่อยๆเลยแล้วก็สุขภาพก็คือคุณหมอบอกว่าดีมากค่ะ
ยังจำกัด จำกัดของกินให้คุณพ่อเขาอยู่ด้วยไหมครับตอนนี้
ก็ต้องจริงๆต้องห้ามดื่มแอลกอฮอล์ใช่แล้วก็ต้องระวังเรื่องโซเดียมตกค่ะเพราะอย่างถ้าดื่มแอลกอฮอล์ดื่มเบียร์เมื่อไหร่เนี่ยโซเดียมจะตกทันทีเลยแล้วก็ต้องระวัง
ต้องเข้มงวดเนาะ
แล้วก็ให้แกเดินเยอะๆใช่ทำกายภาพตอนนี้ก็อยู่ในช่วงทำกายภาพเพราะว่าซีกหนึ่งยังทำงานได้ไม่เต็มที่อะค่ะแล้วก็ขายังขยับมากไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขยันทำกายภาพช่วงครึ่งหนึ่งอะค่ะใช่
คุณพ่อยังดื้อเหมือนเดิมไหม
ให้ความร่วมมือไหม
ยัง
แอบดื้ออยู่ค่ะแบบว่าแอบไม่ค่อยอยากจะเดินถ้าเกิดว่าไม่มีนักกายภาพมาก็แม่ก็บ่นอยู่ค่ะบอกไม่ยอมเดินเลยอะไรเงี้ยพ่อขี้เกียจอะไรเงี้ยแล้วก็แบบติดนอนแล้วก็ติดดูทีวีอ่ะใช่
เออเออ
แต่โดยรวมก็คือตอนนี้ก็คือ
กำลังใจดีมากเพราะว่าแบบเพื่อนๆพี่ๆมาเยี่ยมมาหาทุกวันนะคะใช่
ดีขึ้นแล้ว
อย่างวันนี้ก็ไปติด
คุณหมอยัง คุณหมอยังให้ระวังอะไรอีกไหมเนี่ยเพราะว่าเหมือนแบบก่อนหน้านี้ก็ติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆแค่โซเดียมนะแม่เนาะ
อืม
ใช่จริงๆตอนนี้ร่างกายคุณพ่อคือแบบเหลือแค่กายภาพเหลือแค่ว่าให้ด้านที่มันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะคะ
อ่อนแรง
อ่อนแรงใช่ด้านที่อ่อนแรงเนี่ยกลับมาทำงานได้เต็มที่นี่ก็ต้องขึ้นอยู่กับคุณพ่อด้วยว่าจะขยันทำกายภาพมากน้อยแค่ไหนอะค่ะใช่
โอเคค่ะ
อย่างวันนี้เขาก็มีงานคอนเสิร์ต ให้คุณพ่อด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็เหมือนเดิมเลยเนาะแนทรู้สึกดีใจทุกๆครั้งที่มีคอนเสิร์ตเพื่อคุณพ่อค่ะรู้สึกเลยว่าแบบมันเป็นกำลังใจสำคัญของพ่อมากๆเราจะเห็นสีหน้าคุณพ่อทุกครั้งที่แบบได้มาคอนเสิร์ตที่มีแบบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเยอะมากแล้วก็ทุกคนแบบแสดงความรักแบบกำลังใจคุณพ่อคือแบบไม่ยอมทานข้าวเลยนะคะคือแบบ
เออตื่นเต้น
แกบอกแกอิ่มแล้วแกแบบตื่นเต้นอย่างเงี้ยคือมีความสุขทุกครั้งอะค่ะ ก็อยากจะขอบคุณพี่ๆศิลปินทุกท่านนะคะ ขอบคุณพี่โนขอบคุณอาแอดขอบคุณอาโอขอบคุณอาเสกขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ คือหนูก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไงไหว เพราะว่าเยอะมากๆจริงๆสำหรับกำลังใจของคุณพ่อ แล้วก็ทุกคนที่มาช่วยนะคะ ก็อยากบอกว่าคุณพ่อได้รับเต็มที่เลยค่ะ